สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดิจิมอนในวันนี้นะครับผมมีดิจิมอนแค่2ตัวจะมาคุยให้ฟังเนาะเรียกว่าเป็นภาคต่อกันแล้วกันนะครับคือเป็นดิจิมอนของนางเอกในซีรีส์ของดิจิมอน Liberator นะครับผมซึ่งดิจิมอน Liberator นะครับก็เป็นเนื้อเรื่องของดิจิมอนในซีรีส์ part ของ comic แล้วก็จะมีเป็นเวอร์ชันนิยายด้วยนะครับโดยนางเอกนะครับก็จะมีชื่อว่าคิโนซากิอาริสะครับผมซึ่งจะเรียกว่าอาริซาก็ได้นะครับแล้วแต่ทำนองท่วงที่ถนัดกันเลยนะซึ่งคุณเธอคนนี้นะครับผมก็จะมีดิจิมอนคู่หูที่มีชื่อว่าชูมอนครับชูนะครับผมไม่ต้องคิดลึกไม่ต้องคิดไกลไม่ต้องสงสัยอะไรทั้งนั้นครับมันคือรองเท้าครับผม ซึ่งก็สมตัวดีนะครับกับการที่ว่าตัวร่างเจริญวัยเนี่ยชื่อชูมอนแล้วก็ร่างโตเต็มวัยชื่อชูชูมอนกูนี่ยังชอบเลยนะซึ่งเป็นดิจิมอนที่มีมาโปรไฟล์ก่อนหน้านี้2ร่างนี้นะครับแล้วก็จะมีดิจิมอนของตัวพระเอกด้วยซึ่งอันนั้นน่ะก็เคยทำไว้รวมกับของชูมอนนั่นแหละแต่ทีนี้นะครับมันมีร่างสมบูรณ์กับร่างสุดยอดเสริมเข้ามาแล้วสำหรับทั้งตัวของพระเอกแล้วก็นางเอกแต่ว่าในส่วนของดิจิมอนที่เป็นร่างสมบูรณ์กับร่างสุดยอดผมขอทำแยกกันแล้วกันนะครับโดยที่ว่าวันนี้จะเป็นร่างสมบูรณ์กับร่างสุดยอดของชูมอนซึ่งร่างเจริญวัยกับร่างโตเต็มวัยปูเรื่องการเป็นดิจิมอนรองเท้ามายังไงนะครับมันก็จะมีความเป็นดิจิมอนรองเท้าอยู่อย่างนั้นแหละทั้งร่างสมบูรณ์แล้วก็ร่างสุดยอดนะครับผมซึ่งก็จะมี keyword คำว่ารองเท้ามาให้เราได้ยินกันเพลินๆนะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปรู้จักกันทีละตัวเลยครับว่าร่างสมบูรณ์กับร่างสุดยอดที่ว่ากันว่าพลังของรองเท้าของมันช่างน่ากลัวซะเหลือเกินนี้จะมีโปรไฟล์อะไรยังไงบ้างเนาะมาเริ่มที่ตัวของชาเปโรม่อนนะครับผมชาเปโรม่อนนะเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบ puppet ประเภทไวรัสนะครับซึ่งทรงของมันก็ต่อยอดมาจากร่างตัวเต็มวัยเรียกว่าไอ้ร่างเจริญวัยกับตัวเต็มวัยมันค่อนข้างมีความเป็นสัตว์เนาะแต่ว่าโดยรวมๆพวกมันถือว่าเป็นดิจิมอน puppet กันทั้งหมดครับเพียงแต่ว่าชาเปโรม่อนนะครับผมจะค่อนข้างออกไปแนวหุ่นตุ๊กตามนุษย์อะไรแบบนี้นะครับดูกายวิภาคของคุณเธอว่าคุณเธอมีรูปร่างรูปทรงอะไรยังไงนะคือเขาบอกว่าดิจิมอนตัวนี้นะครับผมได้รับข้อมูลของพวกตุ๊กตาที่อยู่ในนิทานเรื่องเล่าต่างๆนะครับผมพวกนิทานต่างๆที่มันมีตุ๊กตาอันนี้ท่านผู้ชมนึกถึงเรื่องไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์นะเพราะว่าดูแล้วอันเนี้ยเขาจะไม่ได้เจาะจงไปที่เรื่องใดเรื่องหนึ่งขนาดนั้นครับโดยที่ว่าเป็นร่างสมบูรณ์ที่มีองค์ประกอบของความเป็น puppet มีตะกร้าของเขามีรองเท้าที่เป็นหัวของหมาป่าที่ก็น่าขนลุกเนาะแล้วก็มีการแต่งชุดคล้ายๆแบบสาวรับใช้ที่อยู่ในพวกตำนานอะไรพวกนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นดิจิมอนที่มีความหลากหลายในเชิงของรูปลักษณ์คือความเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์ที่มีความเป็น puppet แล้วก็องค์ประกอบร่างกายดูมีความเป็นมนุษย์นะครับเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ตัวของชาเปโรม่อนจะทำให้ดิจิมอนตัวอื่นมีความขนลุกได้ก็คือว่าไอ้ส่วนที่เป็นศอกส่วนที่เป็นเข่าส่วนคออะไรพวกนี้ปกติแล้วมนุษย์เราไม่สามารถหันนู่นหันนี่ได้เพราะว่ามันมีข้อต่ออยู่ใช่ไหมแต่ว่าชาเปโรม่อนชอบหักข้อต่อนู่นข้อต่อนี่โชว์นะครับคือเหมือนกับว่ามันสามารถยืดหยุ่นสามารถหมุนอะไรพวกนี้ได้แล้วก็ทำให้ดิจิมอนตัวอื่นเกิดความตกใจครับผมก็เป็นนิสัยที่คุณเธอนั้นชอบสร้างความตกใจให้กับดิจิมอนตัวอื่นได้ด้วยประการฉะนี้นอกจากนั้นแล้วนะครับผมในส่วนของตะกร้าที่ชาเปโรม่อนถืออยู่มันเป็นตะกร้าที่บรรจุสิ่งที่เรียกว่ามินิมอนซาเอมอนกุมิครับผมมินิมอนซาเอมอนกุมิคือไม่มีภาพประกอบชัดเจนฮะแต่ว่า นักภาพน่าจะเป็นคล้ายๆตุ๊กตาหมีขนาดเล็กครับผมที่อยู่ข้างในแต่ไอ้ที่อยู่ข้างในเนี่ยครับนอกจากมินิมอนซาเอมอนกุมิจำนวนมากแล้วเนี่ยมันก็ยังมีพวกอุปกรณ์ต่างๆที่คุณเธอสามารถเอามาใช้ในการต่อสู้ได้ซึ่งอุปกรณ์ในการต่อสู้หลักๆของชาเปโรมอนที่อยู่ในไอ้ส่วนของตะกร้าใบนี้ไม่ได้มีระบุชัดเจนว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับเรียกว่ามีความหลากหลายอยู่ของมันนั่นแหละเนาะบางครั้งคุณเธอนะครับผมบางทีนึกเบื่อๆอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีการเอามินิมอนไซมอนกุมิที่อยู่ในตะกร้ามางับมากินเล่นด้วยครับผมเพิ่งรู้ว่าอันนั้นมันเป็นของกินได้ด้วยหรือนี่นะโดยอันนี้ในบางกรณีที่บอกว่าชาเปโรมอนแม้มันจะไม่หิวนะขอแค่ว่างนะครับผมมันก็จะเอาไอ้ตุ๊กตาหมีขนาดเล็กนั้นมาขบเคี้ยวมากินได้ด้วยประการฉะนี้นี่เองครับแล้วทีนี้นะครับตัวของมันแม้ว่าจะเป็นดิจิมอนที่มองภายนอกมีความเป็นเด็กสาวนะครับแต่ก็อย่างที่บอกแล้วว่ามันเป็น puppet เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าไม่ใช่ดิจิมอนที่มีความหวานเป็นผู้สาวขนาดนั้นครับผมเป็นดิจิมอนที่ชื่นชอบการต่อสู้เป็นอย่างมากเลยครับตัวของมันเองนะครับผมเวลาที่ต่อสู้ก็จะมีความจริงจังสูงนะครับแบบว่าเล่นกะว่าอีกฝ่ายหนึ่งตายแน่ๆซึ่งความโหดของเขาเบอร์นั้นทีนี้ในส่วนของโปรไฟล์จะมีการบอกว่ามันจะมีดิจิมอนรูปแบบหนึ่งครับผมที่ถือว่าเป็นดิจิมอนเป้าหมายของชาเปโรมอนดิจิมอนตัวนั้นจะเป็นดิจิมอนรูปทรงหมาป่านะครับซึ่งตอนแรกก็เอ๊ะนึกถึงแบบการูรูมอนหรือเปล่าหนออะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าไม่ใช่การูรูมอนเป็นดิจิมอนที่มีชื่อว่าแฟงมอนครับผมแฟงมอนไอตัวนี้ก็เป็นดิจิมอนออกแนวหมาป่าเนาะแต่ว่าเป็นหมาป่าคนละทรงกันซึ่งเป้าหมายที่เป็นดิจิมอนหมาป่าตรงนี้นะครับผมล่าเพื่อที่จะสังหารแล้วก็เอาข้อมูลของดิจิมอนหมาป่าเหล่านั้นมาเป็นรองเท้าครับผมซึ่งเท่าที่เห็นว่ารองเท้าตรงนี้นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นรองเท้าที่สร้างสรรค์ขึ้นมาเองหรือเป็นรองเท้าที่เอาหัวของแฟงมอนมาทำเป็นรองเท้าของเขานี่หรือไงไม่ทราบนะครับแต่ว่าก็ดูมีความหลอนๆอยู่ตรงนี้เหมือนกันครับโดยเขาเองก็จะมีปฏิกิริยากับแฟงมอนค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเนื่องจากว่าเป็นเป้าหมายหลักเนาะเวลาที่เห็นแบบแฟงมอนอย่างนี้ก็กะว่าล่าแบบไม่ให้มีชีวิตรอดกันเลยครับแล้วทีนี้ตัวของเขาเองก็จะมีท่าไม้ตายอยู่3ท่านะครับผมท่าไม้ตายที่1ของชาเปโรมอนคือ Apple for you ครับผม Apple for you นะครับผมเห็นขวดที่อยู่มือซ้ายของเขาไหมซึ่งอันนี้แหละครับมันเป็นขวดเหล้าแอปเปิลที่สามารถขว้างโจมตีศัตรูโดยที่ว่าไอ้เหล้าแอปเปิลนั้นมีคุณสมบัติเป็นเชื้อเพลิงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะระเบิดแล้วก็เป็นเปลวไฟเผาผลาญศัตรูได้ตอนที่มันโจมตีด้วยครับและไอ้ท่าไม้ตายที่2นะครับผมคือ Crimson Ripper ครับ Crimson Ripper นะครับผมก็จะเป็นการยื่นมีดออกมาจากส่วนรองเท้าหลังจากนั้นเขาก็จะควักมีดจากในตะกร้านั้นมาด้วยครับผมและทีนี้มันก็จะมีมีด3เล่มโดยประมาณเนาะเขาก็จะมีการตวัดระบำอย่างบ้าคลั่งให้มีดมันซัดโดนศัตรูที่อยู่ในระยะการโจมตีซึ่งท่า Crimson Ripper นี้นะครับก็เป็นท่าโจมตีที่เน้นระยะประชิดแต่ว่ามีความรุนแรงและมีความรวดเร็วในการโจมตีค่อนข้างสูงและเป็นท่าไม้ตายที่อันตรายถ้าโดนเข้าไปเต็มๆนะเพราะว่าแรงฟันของมันเนี่ยเนื่องจากว่าเหวี่ยงหมุนไปหมุนมาอย่างนี้นะครับก็อันตรายอย่างที่ว่าและสุดท้ายท่าไม้ตายของเขานะครับคือการเอาปืนแกตเตอร์ลิงที่อยู่ในตะกร้าของเขาเนี่ยชักออกมาและหลังจากนั้นยิงกราดโจมตีใส่ศัตรูอย่างต่อเนื่องไปเลยครับท่าไม้ตายมีชื่อว่า Mercy Basket ครับผมและคราวนี้นะครับตัวของชาเปโรมอนถ้าเกิดว่าเขาวิวัฒนาการไปเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดเขาก็จะกลายเป็นดิจิมอนที่มีชื่อว่าเซนดิลมอนครับผม เซนริวมอนเป็นดิจิม่อนร่างสุดยอดรูปแบบ puppet ประเภทไวรัสนะครับผมโดยที่ว่ารูปร่างของเขาเปลี่ยนไปเลยเนาะจากโทนสีเนี่ยอย่างชาเปโรมอนเมื่อกี้ที่เป็นร่างสมบูรณ์มันก็ยังดูแบบมีความโทนสีเหลืองส้มอะไรแบบนี้อ้างอิงกับดิจิม่อนร่างเจริญวัยกับร่างโตเต็มวัยในสายของเขาได้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยพอกลายเป็นซันโดริมอนปุ๊บแทบไม่เหลือโทนแบบส้มๆอะไรพวกนี้เลยนะครับร่างกายของเขาเนาะก็จะมีความเป็นดิจิมอนผู้หญิงนะครับผมแบบเป็นผู้หญิงผมบลอนด์ยาวสลวยสวยเก๋เลยนะครับแล้วก็ร่างกายของเขามีความเพรียวบางมีการแต่งองค์ทรงเครื่องคลุมตามร่างกายอย่างสวยงามนะครับผมและทีนี้เห็นขาของเขาไหมครับผมอันนี้ขาของเขาองค์รวมของเซนริวมอนนะจะเรียกว่าเป็นรองเท้าแก้วครับผมซึ่งถ้าพูดถึงรองเท้าแก้วแล้วก็บอกว่าเป็นดิจิมอนที่ต่อยอดมาจากการที่อยู่ในพวกนิทานเรื่องเล่าอย่างนี้ท่านผู้ชมคิดว่ามาจากเรื่องอะไรครับผมถูกต้องครับเซนริวมอนตัวนี้นะครับผมมีข้อมูลมาจากนิทานเรื่องซินเดอเรลล่าครับซินเดอเรลล่านะครับก็จะเป็นการว่าด้วยเรื่องรองเท้าแก้วอยู่แล้วเนาะตรงนี้นะครับก็เลยไม่ต้องสงสัยว่ารองเท้าแก้วของเซนริวมอนมันก็จะมีการอ้างอิงในส่วนนั้นแล้วทีนี้นะครับก็จะมีการอธิบายข้อมูลข้อมูลหนึ่งด้วยว่าเซนริวมอนนะครับเห็นว่าเขาเป็นดิจิมอนที่แบบโทนแบบว่าสีขาวสีฟ้าเนาะไม่น่าจะอยู่ในพื้นที่ร้อนๆใช่ไหมครับแต่ต้องบอกว่าพื้นที่อาศัยของเซนริวมอนนะครับเขาบอกว่าจะอยู่ในส่วนที่ใกล้ชิดกับพวกพื้นที่ภูเขาไฟครับซึ่งในพื้นที่ภูเขาไฟที่เป็นถิ่นอาศัยของเซนริวมอนนะครับผมจะมีปราสาทหนึ่งที่มีชื่อว่าปราสาทเถ้าถ่านครับผมซึ่งปราสาทเถ้าถ่านนั้นนะครับก็จะเป็นที่ที่เซนริวมอนอยู่แบบเงียบๆไม่ได้เปิดเผยตัวเองว่าอยู่ที่นั่นสักขนาดนั้นแต่ก็จะมีบางกรณีที่มีผู้ที่บุกรุกมาถึงปราสาทได้ที่จริงใช้คำว่าบุกรุกอาจจะแรงเกินไปนะครับใช้คำว่ามาเยี่ยมเยียนก็ได้นะครับซึ่งการมาเยี่ยมเยียนปราสาทเถ้าถ่านอันนี้ของเซนริวมอนก็เหมือนกับว่าเป็นแขกแล้วพอเป็นแขกปุ๊บนะครับเซนริวมอนก็จะมีการต้อนรับด้วยงานเต้นรำครับผมซึ่งงานเต้นรำเป็นคำพูดที่เซนริวมอนแค่ตั้งชื่อขึ้นมาให้เป็นงานต้อนรับเท่านั้นเองครับแต่ที่จริงแล้วอีงานเต้นรำเนี้ยมันคือการที่คุณมาปราสาทฉันแล้วคุณต้องต่อสู้กับฉันจนกว่าจะพ่ายแพ้กันไปข้างนึงซึ่งดิจิมอนที่สามารถเอาชนะเซนริวมอนได้เซนริวมอนจะเรียกว่าเจ้าชายนะครับผมเพราะว่าเป็นดิจิมอนที่ตัวของเขาเนี่ยสามารถที่จะยอมรับในความแข็งแกร่งได้แล้วดิจิมอนใดก็ตามที่ได้ยอมรับว่าเป็นเจ้าชายของเซนริวมอนแล้วเซนริวมอนก็จะขอให้อยู่ด้วยกันก่อนแล้วก็ต่อสู้กันแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่านิสัยชอบการต่อสู้ดั้งเดิมที่มาจากร่างสมบูรณ์เมื่อกี้ยังอยู่นะครับผมเป็นดิจิมอนที่ชอบการต่อสู้มากแต่ว่าถ้าเกิดว่าสู้แล้วอย่างที่บอกว่าถ้าชนะเป็นเจ้าชายถ้าแพ้ปุ๊บเขาก็จะขับไล่ออกไปจากปราสาทแห่งนี้ครับผมก็จะเป็นดิจิมอนตัวหนึ่งที่ชอบการต่อสู้แล้วก็รอคู่ต่อสู้เก่งๆอย่างเงี้ยเข้ามาที่ปราสาทซึ่งกรณีที่ผมเล่าเมื่อกี้มันจะเป็นลักษณะของการมาโดยบังเอิญแต่ทีนี้ขอให้ทุกคนสังเกตตรงช่วงเท้าของเซนริวมอนนะครับมันจะมีเป็นค่ารับใช้บริวารเล็กๆน้อยๆครับผมที่เซนริวมอนเนี่ยเขาจะเอาไว้ให้ไอ้พวกเนี้ยไปตามหาผู้ที่เหมาะสมจะเป็นเจ้าชายมาที่ปราสาทซินะครับผมซึ่งเมื่อไม่มีคนมาก็ต้องให้ลูกน้องของตัวเองออกไปหาแบบนี้ครับแล้วทีนี้เนี่ยตัวของเซนริวมอนนะครับก็จะมีการมอบ part ส่วนแยกของรองเท้าแก้วให้กับพวกข้ารับใช้เหล่านี้ไปตามพวกผู้ที่แข็งแกร่งมากโดยที่ว่าถ้าเจอผู้ที่แข็งแกร่งแล้วก็รองเท้าแก้วนั้นนะครับมันจะสามารถวัดได้ว่าดิจิมอนตัวนี้คู่ควรกับท่านเซนริวมอนไหม ถ้าคู่ควรแล้วก็ปารองเท้าแก้วไปหาดิจิมอนตัวนั้นซะเลยนะถ้าจะแข็งแกร่งพอแล้วก็และรองเท้าแก้วที่ไปสวมกับดิจิมอนเหล่านั้นถ้ามันสามารถสวมได้ปุ๊บนะครับผมมันจะทำการวาร์ปดิจิมอนที่แข็งแกร่งตัวนั้นที่รองเท้าแก้วยอมรับไปหาเซนดริลมอนแล้วก็เข้าสู่กระบวนการของงานเต้นรำเหมือนเดิมครับผมทำการต่อสู้กันไปกันมาแล้วก็อีหลอบเดิมว่าสุดท้ายแล้วรองเท้าแก้วอาจจะประเมินว่าแข็งแกร่งนะแต่สุดท้ายถ้าสู้ปุ๊บแล้วเซนดริลมอนสามารถเอาชนะได้ก็ไล่ออกจากปราสาทไปเหมือนเดิมครับผมโดยถ้าผ่านปุ๊บก็กลายเป็นเจ้าชายแล้วก็ขอให้อยู่ต่อสู้กันไปเรื่อยๆเนาะอันนี้โดยรวมจะเป็นกิจวัตรประจำวันของเซนดริลมอนครับซึ่งต้องบอกว่ามีดิจิมอนหลายตัวนะครับที่เขารู้สึกว่าวิธีการที่เอารองเท้าแก้วบีบบังคับให้วาร์ปมาต่อสู้กับเซนดริลมอนเนี่ยหลายๆตัวก็จะไม่ค่อยชอบนะครับผมบอกว่าไอเทมที่เป็นรองเท้าแก้วอันนี้ของเซนดริลมอนเป็นไอเทมที่ค่อนข้างที่จะขืนใจดิจิมอนตัวอื่นได้อยู่เหมือนกันนะครับนี่อ่ะแต่ว่าด้วยตัวพื้นฐานของเซนดริลมอนแล้วเขาก็แค่อยากต่อสู้ครับผมแม้ว่าจะถูกบังคับต่อสู้แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ใช่ดิจิมอนที่เลวร้ายถึงขั้นเอาชีวิตดิจิมอนตัวไหนขนาดนั้นซะด้วยครับก็ถือว่าอันนี้เป็นข้อดีข้อเดียวที่พอว่าได้นะและทีนี้ในส่วนของท่าไม้ตายการโจมตีของเซนดริลมอนจะมีอยู่ทั้งหมด3ท่าครับท่าไม้ตายแรกนะครับผมคือ Marriage Strike ครับ Marriage Strike จะเป็นการใช้ส่วนรองเท้าแก้วของเขาซึ่งผมจะพูดตั้งแต่เมื่อกี้แล้วว่ามันไม่ใช่รองเท้าไฮฮีลที่เป็นรองเท้าแก้วของซินเดอเรลล่าขนาดนั้นนะแต่ว่ามันมีความเป็นรองเท้าบูทที่แบบสูงสูงนะครับผมโดยที่ว่ารองเท้าบูทแก้วอันนี้ของเซนดริลมอนที่โจมตีด้วยท่า Marriage Strike มันจะเป็นการโจมตีด้วยการใช้ปลายรองเท้าครับผมแหลมไหมท่านผู้ชมแหลมใช่ไหมครับเนี่ยแหละครับเขาบอกว่าโจมตีในลักษณะของการเสียบให้ทะลุครับผมอ๋อเป็นดิจิมอนที่ไม่เอาชีวิตผู้อื่นแต่ว่าดิจิมอนตัวไหนโดนการโจมตีนี้ไปอาจจะไม่รอดก็ได้นะครับนี่ส่วนท่าไม้ตายที่2ของเซนดริลมอนนะครับจะเป็นท่าที่ชื่อว่า Noble Family Arts ครับผมเป็นท่าที่เขาจะเอาข้ารับใช้ที่อยู่ตรงเท้าของเขานี่แหละครับผมในการโจมตีด้วยลักษณะที่ว่าเอาขึ้นรถม้าฟักทองครับผมซึ่งรถม้าฟักทองนี้ที่มีพวกข้ารับใช้นี้ขึ้นไปนะครับไม่ได้ขึ้นตัวเปล่าขึ้นเอาระเบิดไปด้วยและทีนี้มันก็จะเป็นการโจมตีในลักษณะที่พุ่งสละชีพครับผมโอ้โหบอกได้เลยว่าข้ารับใช้นี้นอกจากจะเอาพวกรองเท้าไปตามคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมให้กับท่านเซนดริลมอนแล้วยังมีหน่วยรบสละชีพที่แอบคล้ายคามิคาเซ่ตรงนี้คอย support ในการโจมตีด้วยท่านี้ของเซนดริลมอนซะด้วยนะครับนี่และท่าไม้ตายสุดท้ายของเซนดริลมอนนะครับเขาจะเอาสิ่งที่เรียกว่านาฬิกายักษ์แก้วสร้างเป็นปืนใหญ่เพื่อที่จะยิงโจมตีศัตรูในลักษณะของลำแสงเลเซอร์นะครับผมซึ่งนี่เป็นท่าไม้ตายที่มีอำนาจทะลุทะลวงและก็อำนาจการทำลายล้างสูงมากๆของเซนดริลมอนท่าไม้ตายมีชื่อว่า Prism Date Break ครับผมซึ่งเป็นเลเซอร์ที่ยิงออกจากปืนใหญ่นาฬิกาแก้วนะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบการโจมตีน่าจะสุดยอดที่สุดของเซนดริลมอนแล้วแหละครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของชาเปโรม่อนแล้วก็เซนดริลมอนนะครับผมเป็นร่างสมบูรณ์และก็ร่างสุดยอดของสายชูมอนนะครับที่จริงเนี่ยมันจะมีอีกสายหนึ่งของตัวพระเอกเนาะดิจิมอนตัวนั้นก็คือปูเทโรมอนซึ่งไอตัวเนี้ยผมก็เคยทำคู่กับของชูมอนไปแล้วที่บอกแต่ไอตัวนั้นนะมันมีร่างทารกที่ ค่อนข้างตรงสายเลยนะครับเดี๋ยวผมทำร่างสมบูรณ์กับร่างสุดยอดของปูเทโรมอนเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอาร่างทารกที่เขาเสริมมาภายหลังอีกทีนึงเนี่ยมาพูดด้วยแต่ว่าของชาเปโรม่อนกับเซนริลม่อนนะครับให้เข้าใจว่าไม่มีร่างทารกสายตรงนะครับโดยที่ไม่ใช่ร่างทารกแบบตรงสายเป๊ะแต่ว่าเป็นร่างทารกสามัญที่ทำให้กลายเป็นร่างเจริญวัยของชูมอนแล้วก็โตขึ้นแบบสุดๆมาเป็นร่างสุดยอดอย่างเซนริลม่อนอย่างเงี้ยนะครับร่างทารก1ของมันก็จะเป็นพัฟมอนแล้วก็ร่างทารก2จะเป็นเคียโรมอนนะครับซึ่งไอ้2ตัวนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะคุ้นหน้าแล้วเพราะว่ามันเป็นดิจิมอนที่ค่อนข้างมีความเก่าแล้วมันก็แตกสายไปเป็นพวกร่างเจริญวัยต่างๆนานาได้มากมายนะครับแต่ว่าให้เป็นตัวหลักที่เป็นตรงสายก็ชาเปโรมอนกับเซนริลมอนตามที่ว่าไปครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมสำหรับผมรู้สึกว่าชอบในส่วนของความเป็นแบบ present เรื่องรองเท้าซะเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแก้วที่สามารถเอาไปเสียบศัตรูก็ได้เอาไป warp บีบบังคับศัตรูให้มาต่อสู้ก็ได้นะครับหรืออีกตัวหนึ่งแบบเหมือนจะเอาหัวหมาป่ามาทำเป็นรองเท้าซะอย่างไงอย่างนั้นเลยนะครับของอันไหนดูโหดดูหลอนสำหรับท่านผู้ชมตรงนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ